สวัสดีค่ะ พบกับเปิ้ลนะคะ ในช่องมิตซูออนไลน์นะคะ วันนี้นะคะเปิ้ลพาทุกคนนะคะ มาส่งมอบรถแอททราจแต่งเต็มคันนี้นะคะ ให้กับพี่แสงดาวนะคะนี่พี่แสงดาวแล้วก็พี่ทบนะคะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์พี่แสงดาวกันค่ะว่า เป็นยังไงบ้างคะกับรถคันนี้ พี่แสงดาวรู้สึกยังไงคะชอบไหมเอ่ยกับรถคันนี้
เห็นครั้งแรกก็ชอบมากเลยค่ะ <chuckles>
<laughs> ถูกใจเลยใช่ไหมคะ
ถูกใจมากค่ะ
ก็คือตรงตามที่คุยกันไว้เนอะ
ใช่ค่ะ
<laughs> แล้วก็เรื่องการบริการของเปิ้ลเป็นไงบ้างคะ
การบริการก็ดีค่ะ รวดเร็วดี <chuckles>
รวดเร็วใช่ไหมแล้วไฟแนนซ์นะคะไฟแนนซ์
ไฟแนนซ์ก็มาปุ๊บก็ส่งเอกสารปั๊บเร็วดี
รวดเร็วเลยใช่ไหมคะไฟแนนซ์เราไปถึงที่เลยใช่ไหมคะแล้วพี่ทบล่ะคะถูกใจไหมเอ่ยกับรถคันนี้
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ถูกใจครับ แม็กก็ตามที่เลือกไว้เลยครับ
แม็กนี่คือพี่ทบเลือกเองเลยนะคะ บอกเลยว่าเป็นลายซามูไรที่พี่ทบหามาเป็นลายใหม่ด้วยนะคะนี่
ครับผม
ชอบก็คือถูกใจแต่งเต็มตามที่เราตกลงกันไว้ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วมันมีการอัปเดตรูปหรือว่าการแต่งให้ไหม
อัปเดตให้ครับ ตลอดนะครับ
ก็คือมีการอัปเดตรูปให้ตลอดนะคะ ว่าตอนใส่แม็กตอนใส่สเกิร์ตหรืออะไรอย่างนี้ก็คือจะอัปเดตให้พี่ทบตลอดเนาะ
ครับผม
เรื่องการบริการของเปิ้ลเป็นไงบ้างคะพี่ทบที่
อ๋อ บริการ ดีมากครับ
<laughs> แล้วดูเปิ้ลจากช่องทางไหนเอ่ย
YouTube ครับ
พี่ทบถือไมค์ขึ้นนิดนึง <laughs> ก็คือติดตามจาก
ดูจาก YouTube นะครับ
YouTube เลยเนาะ
ครับผมตอนติดตามทาง YouTube มันจะเป็นสีเทาครับ แต่ว่าพอคุยกับทาง ไลน์แล้วก็
ค่ะ
ชอบสีขาว
สีขาวสวยใช่ไหมคะ
ครับสีขาวสวยครับ
<laughs> อันนี้ก็คือเราแต่งให้เต็มเลยนะคะ ก็คือ ที่พี่ทบดูก็คือติดตามมาจากช่อง YouTube มาเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
ติดตามมานานแค่ไหนแล้วเอ่ย
ก็ มันก็ไม่นานนะครับ ประมาณ 2 เดือนเพราะตั้งแต่ตัว 2020 ออกมา ผมเห็นจาก
อ๋อ
YouTube แล้วก็ เข้าไปดูใน
ค่ะ
YouTube เสร็จ ก็เข้าไปดูใน ที่เขาข้างล่างให้ติดตามทางเฟซนะครับมิตซูออนไลน์ก็ดูจากออนไลน์อีกทีหนึ่ง
ทางเฟซอ๋ อก็ตามจากออนไลน์แล้วก็
ครับผม
ทักเข้ามาจองเลย
ครับผมก็ทักเข้ามาจองเลยครับ
<laughs> นี่ค่ะนี่ก็คืออีกหนึ่งคำการันตีนะคะ ว่าเราแต่งให้เต็มแล้วก็เราอัปเดตการแต่งรถให้ลูกค้าทุกขั้นตอนนะคะ นี่อันนี้ก็คือพี่ทบกับพี่แสงดาวการันตีให้เรียบร้อยแล้วนะคะว่า ของเปิ้ลแต่งให้เต็มแต่งให้จริงนะคะ วันนี้เปิ้ลจากช่องมิตซูออนไลน์นะคะ ก็ขอขอบคุณพี่ทบกับพี่แสงดาวมากนะคะ ที่เลือกซื้อรถกับทางเปิ้ลนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ